เป็นผู้ส่งออกคือเคยส่งออกสินค้าไปต่างประเทศหรือยังคะ อ๋อมีนะคะมีท่านหนึ่งนะคะที่แต่บางท่านอาจจะกำลังจะส่งออกใช่ไหมคะทีนี้ถ้ายังไงทางดิฉันก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนที่จะแนะนำภารกิจของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะคือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือว่าทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเป็นกรมที่จะให้บริการ ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ต้องการจะส่งออก นะคะ ทีนี้ภารกิจนอกจากการส่งออกแล้วเนี่ยเรายังมีในส่วนของการนำเข้าวัตถุดิบหรือ เครื่องจักรที่เป็นการลดต้นทุนการผลิตทั้งนี้ก็แล้วแต่ผู้ประกอบการว่าสนใจที่จะนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศหรือเปล่าดังนั้นชื่อกรมก็เลยเป็นกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะคือแต่เดิมเราจะเป็นกรมส่งเสริมการส่งออก นี้ในภารกิจแรกเมื่อกี้นี้อธิบายใน ลักษณะที่เป็นกันเองไปแล้วว่า เป็นการให้บริการผู้ประกอบการ นะคะในการที่จะส่งสินค้าออกไปยังตลาดต่างประเทศ นี้ ในความเป็น องค์กรขอแนะนำนิดนึงว่า สิ่งที่เราจะทำเนี่ยก็คือต้องการที่จะเป็นหน่วยงานที่ช่วยผู้ประกอบการในการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการ ให้เข้าสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างยั่งยืนนะคะ ทีนี้เราจะ สิ่งที่เราตั้งใจจะทำเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะคะในภารกิจของเราเนี่ย หนึ่งที่เราให้บริการที่แน่ๆเลยคือเราจะต้องให้คำแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นข้อมูล เบื้องต้นหรือข้อมูลในเชิงลึกนะคะคือถ้าเราไม่ทราบเราก็จะติดต่อสอบถามท่านที่รู้แล้วก็ให้ข้อมูลกับท่านได้ว่าท่านจะสามารถสืบค้นข้อมูลเหล่านั้นได้ที่ไหนหน่วยงานใดนะคะ นี่อันที่สองก็คือเป็นการอำนวยความสะดวก ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกการค้าระหว่างประเทศนะคะเป็นการ นอกจากนี้เนี่ยมันก็เป็นการที่เราให้ข้อมูลแล้วก็อำนวยความสะดวกเนี่ยเราจะต้องร่วมมือกันทั้งภาครัฐภาคเอกชน เพื่อพัฒนาให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถก้าวเข้าสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างแท้จริง ทีนี้เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะก็ขออนุญาต แนะนำหน่วยงานนิดนึง คือในกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ย เราก็จะมีหน่วยงานที่เป็นส่วนกลางอยู่ที่กรุงเทพที่กระทรวงพาณิชย์นะคะก็มีออฟฟิศอย่างที่ท่านทราบก็คืออยู่ที่สนามบินน้ำแล้วก็ออฟฟิศในส่วนของฝึกอบรมแล้วก็ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จอยู่ที่ รัชดานะคะทีนี้ในส่วนภูมิภาคจะขอแนะนำให้ท่านรู้จัก ในภูมิภาคต่างๆก็คือเป็นเสมือนหนึ่งสำนักงานสาขาของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็คือมีทางตอนเหนือเชียงใหม่ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่น ตะวันออกจันทบุรีนะคะทางภาคใต้เรามี2แห่งที่เป็นศูนย์ที่จะดูแลผู้ประกอบการซึ่งสามารถติดต่อเรานะคะคือถ้าเป็นภาคใต้ตอนบนก็จะเป็นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็ทางตอนล่างก็ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา อันนี้เราทราบแล้วว่าทุก ผู้ประกอบการทั่วประเทศ สามารถที่จะติดต่อ